น้ำท่วมถึงหลังคาบ้านผมเลยครับ ก็ต้องย้ายไป ทีแรกผมย้ายไปที่วัดและน้ำก็ท่วมวัด ไปอยู่ข้างถนนเป็นเดือนเลยครับ อยู่ในเต็นท์และบางทีฝนตกหนักต้องจับเต็นท์ไว้ครับ เพราะกลัวเต็นท์ลอยลำบากมาก ช่วงนั้นไม่ได้มาโรงเรียนครับ หยุดเป็นเดือนเลย ผมคิดถึงโรงเรียนมาก กลัวไม่ได้เรียนหนังสือ รู้สึกแค่ว่าหนังสือเราจะพังไหมครับ โต๊ะเก้าอี้เราจะมีนั่งไหมครับ
เนื่องจากน้ำท่วมนะคะหนักมากเลยค่ะ เราก็เลยได้จัดทำชุมนุมการเกมขึ้นมา เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ได้รับความรู้และนำไปบอกให้กับผู้ปกครองว่าน้ำท่วมเนี่ยเราจะรับมือได้ยังไงจากการ์ดเกมนี้ค่ะ วิธีเล่นก็คือผู้นำจะเป็นคนอ่านคำถาม ผู้เล่นจะเป็นคนที่คอยหาคำตอบ ยกตัวอย่างคำถามนะคะ อย่างเช่น ปวดอยากเข้าห้องน้ำระหว่างน้ำท่วมควรทำยังไง แล้วก็ระดับน้ำสูงอย่างรวดเร็วต้องรับมือยังไงค่ะ
ปัจจุบันค่ะเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมอาทิเช่นน้ำท่วมภัยแล้งหรือปัญหาฝุ่นควันมลพิษต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งสุขภาพพัฒนาการสภาพจิตใจหรือแม้กระทั่งชีวิตของเด็กความคาดหวังที่จะได้จากกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็คือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับเด็กเยาวชนและคนในชุมชนนะคะให้มีความรู้ในเรื่องของการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเช่นน้ำท่วมค่ะ
ไม่เอามือที่เปื้อนไปขยี้ตา
ยายมาฟังเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเพราะว่าน้ำท่วมยายเกือบทุกปีได้ความรู้หลายอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเวลาน้ำท่วมนะลูกทำยังไงจะให้ ตัวเราปลอดภัยจากสัตว์เลื้อยคลานจากโรคภัยที่มาตามน้ำ เราจะป้องกันยังไงแล้วเวลาจะขนของเราก็รู้จักเบอร์โทรว่าเราจะโทรปรึกษาที่ไหนได้
กิจกรรมวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็คือสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชั้นเรียนครับเพื่อที่จะให้คนในชั้นเรียนเนี่ยได้ออกแบบร่วมกันว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ ทำงานกับเยาวชน แล้วก็ทำงานร่วมกับ UNICEF เพื่อที่จะส่งเสียงไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เขาสามารถนำไปปฏิบัติในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ครับ